เครื่องก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมๆนะครับ mark สีแต้มสีต่างๆอยู่ครบนะครับ ตัวแผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้เป็นปี18แท้เลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนมานะครับเป็นแบรนด์ไทยโคโตะนะครับผมซีลด้านข้างนะครับซีลไข่ขาวทางมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นซีลเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยนะครับรถคันนี้ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดเรียงตัวสวยงามทุกเบาะหนัง3แถวนะครับผมนั่งสบายๆนะครับตึงๆแน่นๆตะเข็บเดินหน้าต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมเจอกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกครั้งนะครับผมในช่องบอยรถตู้นะครับที่จะมาอัปเดตนะครับรถตู้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์กันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นตัว Toyota Commuter นะครับ 3.0 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลปี 2018 นะครับสเปคคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับผม3แถวนะครับ9ที่นั่งนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับเพียงแต่ว่ามีการล้างทำความสะอาดภายนอกมาแล้วนะครับผมจะรีบมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องบอยรถตู้นะครับได้รับชมกันก่อนใครเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาทนะฮะ เลขไมล์นะครับเพียง 110,000 กิโลเมตรนะครับถือว่าไมล์นะครับขนาดกลางๆนะครับรถปี18วิ่ง 110,000นะครับถือว่าวิ่ง ไม่เยอะนะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับการดูแลการ service นะครับค่อนข้างถึงเลยนะคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองนะครับมารีวิวกันด้านหลังกันก่อนนะเดี๋ยวไล่ให้ชมด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับสังเกตตัวโลโก้ตัวรถนะครับทุกตัวอักษรนะครับอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ไฟเบรกต่างๆนะครับเป็นไฟเดิมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับให้ดูใกล้ๆเลย นะครับได้ไฟเบรกสภาพสมบูรณ์นะครับ ริ้วรอยด้านหลังไม่มีนะครับ การันตีนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับกับไมล์กอไม้นะครับได้มาตรฐานเพชรยนต์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับด้านบนของเขาจะมีตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็กระจกไร้ฝ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนนะฮะเดี๋ยวผมพาเปิดด้านหลังดูกันก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับสังเกตเม็ดอาร์ตเรียงตัวนะครับ ที่เรียงตัวเนี่ย เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับเม็ดอาร์ตกลมครับกลมคมชัดนะครับ ปั๊ม L นะครับปั๊ม L หัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม นี่ทางขวาด้วยนะครับปั๊ม R แล้วก็หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ เมนอาร์ตกลมคมชัดนะครับ ถ้ายังไงก่อนอื่นต้องขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ที่ผมมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับคันนี้จอดอยู่โซนช่างนะครับพอดีเนื่องจากมีช่างทำงานอยู่นะครับอาจจะเสียงดังตึงตังนิดนึงนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ตรงเพดานสะอาดนะครับผม ถือว่าเป็นสภาพสวยกริบแล้วนะครับขนาดยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะสำหรับคันนี้นะ ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับผม มาดูผิวพรรณฝั่งนี้นะครับผม ผิวพรรณสวยๆเลยนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีกัดสีหรือว่าเปลี่ยนสีมานะครับผมนะครับ สีเดิมนะครับริ้วรอยนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ เป็นเพียงแค่คราบสกปรกนะเพราะว่าคันนี้ นะครับผมน่าจะมีทางทีมงานนะครับขับไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับผมก็มีการเคลื่อนย้ายรถนะครับมันก็จะมีพวก คราบโคลนเล็กๆน้อยๆนะครับติดรถมานะครับเดี๋ยวตรงนี้เราสปาให้ใหม่นะฮะ นะครับยางที่ติดมากับรถยนต์นะครับเป็นยางดันลอปปี 2021 นะครับสเปคล้อก็ยังเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับพร้อมฝาครอบนะครับผม นะครับด้านข้างต่างๆนะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับด้านข้างกระจกเดิมแท้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูฝั่ง ผู้ขับขี่ฝั่งนี้นะฮะ นะครับเขาจะมีในส่วนของผ้าม่านนะครับมีผ้าม่านมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ประตูนะครับซีลเดิมๆนะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดนะครับ พวกนี้เวลาถ้าเป็นซีลเดิมนะครับ เล็บจิกเข้าไปมันจะเป็นรอยแบบนี้มันจะเป็นรอยเข้าไปเลยครับ นะครับเล็บจิกเป็นรอยนะคือเป็นซีลเดิมๆมันต้องเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับในส่วนของตัวแปะสติกเกอร์ตัวรถนะครับผมจะมีอยู่2จุดนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะครับ ซอกหลืบประตูเดิมๆนะฮะ ด้านข้างนะครับสังเกตหัวน็อตนะครับตรงประตูฝั่งนี้นะครับไม่มีเคยโดนชนมานะประตูไม่เคยโดนถอดมาซ่อมสีหรือว่ามาทำสีใดๆนะครับผม นะครับพวงมาลัยนะครับไม่ลอกไม่ร่อนนะครับเบาะหนังนะครับสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเลยนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับถือว่าเบาะภายในสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวสปาหน่อยรับรองสวยขึ้นแน่นอน นะครับสำหรับตัวที่ ม่านบังแดดนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับคันนี้ก็มีติดเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับเป็นเครื่องเสียงของ Pioneer นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงนิดนึงนะครับ จะได้มองเห็นกันนะครับตรงนี้มันมืดนิดนึงนะครับมีเครื่องเสียง Pioneer นะครับเกียร์นะครับผม แบบ manual นะครับผมแอร์ก็ใช้งานปกติเป็นแบบ manual ง่ายๆเลยนะครับผม นะ คันนี้ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะดูนี้นะครับรอยกระดูกงูนะครับ นะครับที่เป็นตัว เมนอาร์ตตรงนี้ครับ ขออนุญาตนะครับผมมานะครับเมนอาร์ตต่างๆนะครับพวกนี้มันต้องมีนะถ้ารถไม่เคยผ่านการชนมานะครับ ขออนุญาตนะครับกล้องไม่ค่อยซูมต้องขออภัยด้วยครับผม นะครับ เมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต นิดนึงนะครับผมเปิด ฝาด้านหน้าให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพาชมเครื่องด้านหน้ากันนะครับให้ดูอย่างละเอียดนะครับใครที่กำลังมองหารถตู้มือสองนะครับผมกดติดตามช anel นี้ไว้ได้เลยนะครับผมรีวิวนะครับจัดเต็มไม่มีกักแน่นอนนะครับรายงานตามตรงนะครับเห็นยังไงถ่ายงั้นนะครับถ่ายทั้งรถปรับสภาพมาแล้วหรือและก็รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเราถ่ายชมหมดทุกคันนะเพราะว่าเรามั่นใจว่ารถของเราที่รับเข้ามาเกรด A แน่นอนนะครับผมวางใจได้นะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า 23 ปีของทางบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับผม นะครับสังเกตรอยซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับอันนี้คือเป็นซีลเดิมๆจากทางโรงงานนะไม่มีพวกรอยรองสีนะครับ หัวน็อตด้านในนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับแล้วก็จุดน็อตที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะเนี่ยครับผม พวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับก็อยู่ครบสมบูรณ์ครบถ้วนทุกจุดนะครับผม คานด้านหน้านะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผมรูกลมคมชัดนะครับผมนะครับ คานด้านหน้าไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม ส่วนของเหลวต่างๆนะครับก็มีเติมมาให้ครบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดูแลของเหลวนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับก่อนปล่อยรถอีกทีหนึ่งนะครับ แผ่นเพจตัวสติกเกอร์มอกนะครับนี่ยังอยู่นะครับ ไฟด้านหน้านะครับไฟเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ ซีลทางมะพร้าวฝั่งนี้นะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม นะครับด้านในเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยโดนถอดมาซ่อมสีหรือว่าทำสีใดๆนะครับผม นะครับมาดูผิวพรรณฝั่งนี้นะครับผม ผิวพรรณนะครับฝั่งนี้จะเห็นชัดนิดนึงนะครับ เรียบเนียนสนิทนะผิวสม่ำเสมอกันเลยนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพามาชมโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม นะครับมาดูตรงซอกคือประตูตรงต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับผม ซีลเดิมๆนะครับเล็บจิกเป็นรอยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เม็ดอาร์ตตรงนี้ครับตรงประตูนะครับเดี๋ยวขออนุญาต คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับยังน่าจะยังไม่เคยมีใครแกะดูนะผมดูว่าแกะยากๆอย่างนี้นะ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับเรียงตัวสวยงาม นะครับคือรถไม่ได้ชนมานะครับด้านข้างนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูฝั่งนี้กันนะ นะครับภายในเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง3แถวนะครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆเลยนะครับผม เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม เบาะสะอาดสะอ้านเลยนะครับผมเนี่ยครับ พวกเบาะพวกนี้ก็ไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วเพดานนะครับ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ มีที่ทุบกระจกฉุกเฉินนะครับให้ทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับผม นะครับเกสตูก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับผม นะครับจุดแปะสติกเกอร์ตัวรถแน่สนิทเรียบเนียนไม่มีรอยลอกสีพ่นทับนะครับ ด้านบนนะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดเรียงตัวกันเป็นตับนะไม่มีกลับหัวหรือว่า พลิกคว่ำมานะครับการันตีเลยนะครับผม เป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับผม ขออนุญาตพาพี่ๆนะครับชม เปิดเครื่องดูฝั่งนี้นะครับขออนุญาต มา ให้ดูทุกจุดเลยนะครับนี่ดูห้องเครื่องนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับผมนี่แผ่นเพจตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นปี18แท้นะนี่นะครับผม สังเกตตรงนี้นะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆพวกมาร์คสีด้านสีต่างๆอยู่ครบนะครับผมภายในห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอาดนะครับปั๊มเดนโซ่ชัดๆนี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ราคาเพียง 799,000 บาทนะครับกับตัว Commuter 3.0 นะครับปี 2018 นะครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมสนใจคันนี้ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาทางไลน์ก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกโทรนะครับเบอร์ผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ